ร่วมงานกับไทบ้าน
ดีใจมากค่ะ เพราะว่าไทบ้านก็เป็นหนังดีหนังเด็ดหนังดังหนังคุณภาพอยู่แล้วที่ที่พวกเราทุกคนรู้จักแล้วก็สร้างรายได้เยอะมากในประเทศเราค่ะ เราก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของจักรวาลไทบ้านค่ะ แล้วก็พี่ๆทุกคนก็น่ารักมากเลยค่ะ
อะไรคนแปลกใจไงว่าแบบ บี เอ็น เค กับไทบ้านมา ยังไง
ค่ะ ก็แปลกใจค่ะ คือตอนแรกหนูก็รู้สึกว่า เอ๊ะเราจะเข้ากับพวกพี่เขาไหม แต่ว่าเหมือนตัวบทเองก็คือเล่นเป็นตัวเองเลยค่ะ ก็ค่อนข้างมีความ contrast กับการต้องไปต่างจังหวัด ก็เลยเหมือนเป็นมุมมองที่น่าสนใจในการที่จะนำเสนอออกมาในหนังค่ะ
ให้ต้องไปเรียนรู้วิธีต่าง
ใช่
ใช่ค่ะ
มีอะไรเป็นความท้าทายสำหรับ BNK48
ก็คือ
เยอะเลยค่ะแล้วก็เรื่องการร้องเพลงหมอลำด้วยค่ะที่เป็นการท้าทายของเราคือพวกเราคือไม่เคยร้องเพลงหมอลำมาก่อนเลยค่ะก็อยากจะลองดูค่ะ
ๆคือจะได้เห็นการร้องหมอลำครั้งแรก
ใช่ ครั้งแรกที่แรกที่เดียวค่ะ ที่ว่าเราได้ร้องหมอลำค่ะ
ต้องไปเพิ่มเติมยังไงบ้างคะกับ บี เอ็น เค เองเรียนเพิ่มเติมยังไงบ้าง
อ๋อก็คงต้องเราก็ต้องคงต้องฝึกฝนเพิ่มขึ้นค่ะก็ต้องฝากเนื้อฝากตัวกับพี่ๆด้วยนะคะ
อ่ะแล้วก็มีอย่างหนึ่งที่เราต้องพูดภาษาอีสานด้วยค่ะ เราก็ต้องแบบว่าไปดูไปดูหนังด้วยแล้วก็ไปฟังสำเนียงอีสานเพื่อที่มาฝึกให้พูดจะได้แบบไม่ค่อยแปลงหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ
มันยากง่ายไงบ้างคะตรงนี้อีสานอย่างแก้มยังไง
ยากค่ะ เพราะว่าสำเนียงคือหนูก็ไม่ได้ฟังสำเนียงอีสานบ่อยค่ะแล้วตอนไปเวิร์กช็อปพวกเราก็ได้ลองพูดกันแล้ว
ใช่ค่ะ
แบบค่อยฮักค่อยฮักเจ้า มันก็เหมือนเขินๆนิดนึงแบบมันกลัวเหมือนพูดไปเอ๊ะค่อยฮักเจ้ามันเหน่อไปทางผิดทางหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันกดดันไหมอะคะพอแบบว่าต้องมาฝึกภาษาอีสานด้วยเนาะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็นี่ก็เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกๆของพวกเราค่ะก็กดดันอยู่แล้วค่ะแต่ว่าพวกเราก็จะทำให้มันให้เต็มที่ค่ะใช่กดดันไหมคะ
ก็จริงๆก็กดดันนิดหน่อยค่ะ แต่คิดว่าได้ทำอะไรสนุกกับเพื่อนตั้งหลายคน แล้วก็ได้ทำได้ทำความรู้จักกับพี่ๆด้วย ก็เลยรู้สึกว่าน่าจะกดดันแต่ว่าไม่เครียดค่ะ ก็น่าจะสนุกไปกับหนังค่ะ
อย่างตอนเวิร์กช็อปพวกเราก็ได้ได้ร่วมร่วมกันเวิร์กช็อปทั้งสองฝ่ายค่ะก็รู้สึกว่าสนุกดีและพี่ๆก็เป็นกันเองมากเลยค่ะ
มาฟังทีมไทบ้านบ้างค่ะเป็นยังไงบ้างคะได้มาร่วมงานกับน้อง บี เอ็น เค
เอาไว้ไม่พี่ค่ะ
อ่ะต้องกันเป็นไงบ้างร่วมงานกับน้อง บี เอ็น เค เป็นไงบ้างคะ
ไม่ลามมา อะไรครับ ครับ จับไม้มาให้ จับเลยจับเลยจับมือไว้ เสื่องมือไว้ก่อนปูปลอดภัย ครับไม่ล่ะจับมือกันเอามาเสื่องมือไว้แล้ว
อ่ะถือใส่กัน
เป็นไงบ้างคะทางไทบ้านได้มาร่วมงานกับน้อง บี เอ็น เค
ผมว่ามันแปลกใหม่ดีนะครับ
ครับ
แปลกใหม่แล้วก็ผมเชื่อว่า ครับผมเอาไหมจับไหมลูก อ่ะนะโมจับเออสวยลูก
เอาใหม่ห้าสี่สามสอง
ครับ เพราะว่าเป็นความแปลกใหม่นะครับเป็นความเป็นความที่ทำให้เห็นว่า ความนิยมของคนแต่ละกลุ่มผมผมไม่แปลกใจนะครับบางครั้งเวลาเราไปร้องเพลงใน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 จุดที่คนไม่รู้จักเราก็ไม่รู้จักจริงๆหรือหลายๆครั้งที่ซุปเปอร์สตาร์เดินทางไปที่อีสาน นะครับ
ครับ
แต่ความนิยมที่คนไปดูมันก็น้อย
อืม
มันเกิดจากความอ่า ไม่ได้ไม่ไม่ได้แบ่งไม่ได้แบ่งกลุ่มนะครับแต่คือความนิยมมันเป็นกลุ่มจริงๆแต่ถ้าเกิดว่าสิ่งทั้งสองอย่างทั้งความนิยมของตัวน้องๆ บี เอ็น เค ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วระดับประเทศแล้วก็น้องๆไทบ้านที่มีพัฒนาการที่ ที่ดีขึ้นเรื่อยๆครับ แล้วก็มันเป็นสิ่งที่ดีครับผมว่าเป็นสิ่งที่ดีมากครับ
ครับ
ต้องมาต้องมา train ไหมครับกับสายอีสานน้อง
ผม ผมว่า มึงตอบครับ
ๆอ่าต้องมา
ต้องอะไรนะครับ
ต้องมา train น้องๆไหมครับภาษาอีสานน้องๆยังไม่ได้
โอ้ ต้องก็ต้องเขาเข้าคลาสครับผมต้องเข้าคลาสแมนต้อง ก็ต้องฝึกอีกจักหน่อยว่าเนาะ
แต่แต่แต่ก็เชื่อว่าเชื่อในความความเป็นที่ผู้บริหารของ
ครับ
บี เอ็น เค เลือกน้องๆทั้งแปดคนมาต้องมีความสามารถทางด้านนี้อยู่แล้ว
ใช่ ความสามารถ ถูกต้องครับ
นะครับ
จริงๆตัวป้องแอบคิดไหมว่ามันจะออกมาเป็นรูปแบบไหนพอ บี เอ็น เค เข้ามากับเราอย่างนี้
ผมว่า ถ้ามันก็คงเหมือนอาหารนะครับคงเหมือนอาหารที่ความคลาสสิกของอาหารแล้วก็กลิ่นอายของพื้นถิ่น มันก็คงจะผมว่ามันจริงๆไม่ต่างกันหรอกมันก็เป็นแค่อ่าเหมือนเหมือนเหมือนจะมีกำแพงแต่จริงๆมันไม่ได้มีกำแพงอะไรเลย
อ่า
มันเป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่าทุกคนก็อยากจะเห็นอะไรเหมือนอะไรที่มันแปลกๆเหมือนกันขนาดอาหารยังมีพิซซ่าสเต็กใส่เครื่องปรุงอีสานก็ยังมีเลยครับ
ครับ ตอนนี้แหละครับยังเลยครับผมเพิ่งบวงสรวงเสร็จนี่แหละพี่
ครับ
อย่างอย่างภาพยนตร์ครั้งนี้ก็จะมีเพลงมีอะไรบ้างไหมคะ
มีเพลงมีเพลงครับ
มีครับ
เหมือนเหมือนตัวของผมเองก็เหมือนเป็นโปรดิวเซอร์เหมือนเป็นตัวคั่นกลางระหว่าง
ครับ เออ
บี เอ็น เค กับไทบ้าน
ครับ
ทำไงถึงมาเจอกันแล้วมีเรื่องราวเกิดขึ้นจากอะไรผมก็เหมือนจะไปอยู่ตรงนั้นแล้วก็บทก็ไม่เคยเล่นอยากให้เซอร์ไพรส์ตอนตอนหนังออกดีกว่าครับว่าผมจะเล่นเป็นอะไรครับ
ครับ ครับ
ครับ
รอรอ
คาดหวังผู้ชมจะเยอะขึ้นกว่าเดิมไหมคะมีน้องๆมาด้วย
โอ้ ความคาดหวังผมว่า ยอมรับในเรื่องของในการเขียนบทแล้วก็การกำกับของผู้กำกับอยู่แล้วคือของสุรศักดิ์กับต้องเตที่เคยทำไทบ้านเดอะซีรีส์ทั้งสองภาคหนังนอกกระแสสามภาคนะครับ
ครับ สามสาม สามครับ
หนังนอกกระแสที่ทำให้มีคนรู้จักนะครับแล้วก็บวกกับความนิยมของน้องๆเข้ามาอีกความน่ารักของน้องๆผมว่าน่าน่าตื่นเต้นนะครับว่ามันมันจะเป็นผลออกมายังไงครับ
ครับ
อ่ะฝากฝากแล้วกันค่ะเรื่องนี้ให้แฟนติดตาม
ฝากฝาก
อ่ะไทบ้านก่อนไทบ้านก่อนไทบ้านก่อน
ครับ
ฝั่งไทบ้านฝากก่อนก็ได้ค่ะ
อ่ะฝาก
คือคือกูมาแสดงเสริมพวกมึงพูดอะไรบ้าง ครับ
ครับผมสุดท้ายแล้วก็ขอฝากนะครับผมภาพยนตร์เรื่องนี้ไทบ้าน พวก บี เอ็น เค ครับผมแต่ว่าเรายังไม่มีชื่อเรื่องเลย
ใช่ครับ
แม่งครับ
ผมก็อยากจะโพสต์เหมือนกันแต่ไม่รู้ชื่อเรื่องเหมือนกัน
<laughs> ครับผมก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับผมทั้ง
ครับ
ของประเทศไทยนี่แหละครับผมก็ฝากชมฝากเชียร์ครับผมพวกเขาหลายๆเนี่ยครับผมพากันไปเบิ่งหลายๆขอบคุณครับ
ครับ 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 ขอบคุณครับอ่ะ
บี เอ็น เค ค่ะ
นะ
ให้พี่ฝากก่อน
อ่านะโมอีกละส่งไปใส่ลูก
ลงไป หลังเอ็นใส่ลังมา หลาย
ไหนอะ
ตะกร้า เออซื้อได้ตะกร้าเนาะ
รถครับ รถอานะโม
เสียงวอ
อ่ะถือเอาหนูเยี่ยมโป้
ของบริษัทใดแน่เนาะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ครับ อ่ะนะโม
เอาไปแบ่งกัน เนี่ยซะเนาะ เนาะ
โอ้
ครับ
เดี๋ยวพี่ถือให้
อ่ะพี่
พวกเรา BNK48 นะคะ ก็ขอฝากภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยค่ะ ไทบ้าน XBNK48 นะคะ ทุกคนก็จะได้เห็นเหมือนมุมมองใหม่ๆของหนังเรื่องนี้ แล้วก็สำหรับแฟนๆของหนังเรื่องนี้นะคะ ก็ช่วยเอ็นดูแล้วก็รับพวกเราไปไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ พวกเราก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ
ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เขาพูดสั้นแต่ได้ใจความมาก
ครับ